Bou's Revenge มาอีกแล้วฮะ ในบ้านแสนสุขสีแดงสุดสวยนี้ <laughs> ก็ say hi กันนะครับทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pou ใช่ไหมแต่ว่า แบบนี้มันไม่ได้ชื่อ pou เดี๋ยวมันชื่อบูใช่ไหม โอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกับว่ามันเป็นญาติกันหรือเปล่า อาจจะเป็นแบบฉบับ Roblox นะครับนะ โอ้โห แต่หน้าตานี่คือใช่เลยนะเจ้า pou แต่เขาบอกว่าต้องไปให้อาหารก่อนใช่ไหมเอาเป็นว่าผมจะเรียกเขาว่าบูแล้วกันนะตามในเกมเลยกัน เดี๋ยวให้อาหารเหรอครับ ตู้เย็นนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห จะกินอะไรดีเนี่ยฮะ นี่ เอาไปก่อนเลย ไก่ก็มีเฮ้ย อ๋อ คือเรามาเลี้ยงดูเขาเหรอ เฮ้ย ก็ดูดีอยู่นะ เอาเดี๋ยว <laughs> มันยังไงวะเนี่ย เอากินเข้าไปสิ โอเค ต่อมาไปอาบน้ำป๋อมแปมนะ นี่กินไปด้วยกล้วยนี้ อันนี้แถมให้อ้าวไม่กินแล้ว โอเคไป ห้องน้ำมันก็ต้องห้องสีฟ้านี่แหละนะ โอ้ยเดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมถ้าทำไมมันเลี้ยงดูยากจังวะเฮ้ย นี่หยิบมาฮะฉีดเข้าไป นี่ฉีดเสร็จ นี่อันนี้ขัดตัวครับ จึ๊บจึ๊บ <laughs> กูมาเล่นอะไรอยู่เนี่ย what the fuck น้ำอีกรอบหนึ่งสวยงามครับ ต่อไปให้ยาเหรอครับเขาป่วยอยู่เหรอ อ๋อ นี่เปล่ายาอยู่ในนี้เปล่า นี่ไงโอเคแล้วผมไปทิ้งเขาไว้ไหนวะน่ะ โคตรไกลเลย เดี๋ยวอันนี้นั่นน่าจะเป็นยาเหรอครับนะ โอเค ต่อมาเล่นบอลเหรอโอเค มาเล่นลูกบอลนะ นี่ลูกเทนนิสนี่ใช่ไหม โอเคโอ้โหโยนเด้งเลยเว้ย <laughs> คือทำไมรูปหน้าปกมันดูแบบน่ากลัวแปลกๆนะแต่พอเข้ามาเล่นเนี่ยมันเกมเด็กน้อยนี่ว่าเฮ้ยต่อมาก็พาไอ้เจ้าบูไปนอน มันนอนห้องไหนก่อน โอเคน่าจะห้องเดียวกับเราครับเรียบร้อยปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย แล้วก็เราก็นอนถูกไหม ดูดีครับดูดี <laughs> มีคนเคาะประตูดิ ใครวะ เดี๋ยว ใครเคาะประตูครับเนี่ย สวัสดีครับ ตัวอะไรอะฟีดบูแอนบูลีน่าเอ้ยอันนี้คือบูลีน่าเหรอคือตัวผู้หญิงเหรอครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อน มีใครเอามาปล่อยไว้วะโอ้เอน้องตัวเหลืองนี่จะตัวเล็กหน่อยนะครับนะ กินหน่อยกินหน่อย เฮ้ยคือมันต้อง <laughs> มันต้องให้ทั้งคู่เลยนะใช่ไหม เดี๋ยว เฮ้ยมันเด้งไปไหนวะอาหารเนี่ยกูไม่เข้าใจจริงๆต่อมาก็อะไรเนี่ยไปซื้อของนะครับ ก็คือ เราไปคนเดียวอ่ะรอบนี้ โอเคฮะ เราน่าจะต้องไปคนเดียวนะ ตามหาบูลีน่า เอ้า ชิบหายแล้ว แล้วเราจะรู้ไหมว่าเขาอยู่ไหนครับ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อน ถึงพ่อหนูออกจากบ้านไม่ต้องตามหาหนูบูลีน่าเหรอ ฮะ เดี๋ยว ออกจากบ้านไปเหรอ เอ้า ชิบหายละ ยังไงวะ มีจดหมายลาครับ สวัสดีเจ้าภูหุ้ย ไอเชียแล้ว อันนี้ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงกูแล้ว <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่แล้วชิบหาย เฮ้ย บูมองอยู่ บูมองอยู่ เดี๋ยวมันห้ามมองด้วยเหรอ เฮ้ย แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้วว่ะ แปลกๆแล้วว่ะ เอาแล้วมึง บูลีน่าอยู่นี่ครับ ใครมาจับไว้อ้อย อะไรอ่ะ ให้ไปหาอะไร the flood จาก kitchen เหรอ จากห้องครัวเหรอครับ แล้วก็อะไร ray gun ปืนเลเซอร์ จากห้อง playroom ฮะ เดี๋ยว แล้ว โอ้ What the fuck เอาล่ะ เราน่าจะต้องไปที่ห้องครัวก่อนถูกไหม ห้องครัวก็ต้องเป็นผลไม้ ยังไงวะ โหวตเหรอ อ๋อ โอเค เผื่อเล่นหลายคนใช่ไหม เดี๋ยวเชี่ยแม่งตัวใหญ่ชิบหายเลยครับ โอเค นี่ไง เจอละ ของเหลว อะไรสักอย่างนะเขียวๆ เอาล่ะ ตอบมาก็ไปห้องเด็กเล่นนะ playroom โอเค นี่ไปเอาปืน ray gun นะครับนะ เหมือนผมเห็นอยู่นะ ปืน ray gun นี่ไง ทีนี้ก็กลับไปที่ bedroom บูพาพ่อกลับหน่อยนะลูกนะ อ่ะโอเค เอ้ย เดี๋ยว ไปที่ห้องนอนนะครับนะ คือมันเฝ้าตามติดชีวิตเราเลยนะ ให้หาทางออกครับ ออกผ่านประตูหน้า อุ้ย เดี๋ยวประตูนี้ดิ อุ้ย แง่เดี๋ยวยังไงอะไรร้านเฮ้ยเดี๋ยวเชี่ยตัว โอ้ยเดี๋ยวทำไร ไปเปิดเตาเดี๋ยวเปิดเตาในห้องครัว โอเค ว้าว no ไอเชี่ยแม่งโคตรหลอน เอาเลกันไปติด โอเคติดพาเอโป พามาตรงตัวเองครับแล้วแม่งมาพอดีเดะ สวยงามดิจบดิ อุ้ยแล้วเรายิงเละเลยเหรอ โห เราเอาชีวิตรอดออกมาได้ จากเพื่อนที่ขี้อิจฉาเหรอครับ ก็คือไอ้เจ้าบูนี่มันอิจฉาที่ เรามีน้องบูลีน่าถูกไหม แบบว่าน้องตัวใหม่มาแย่งความรักจากมันเนี่ยนะ
Meanwhile.
คือเอาจริงๆไอ้เจ้าเกมนี้เนี่ยมันก็มีหลายฉากจบนะครับนะซึ่งผมก็แอบไปส่องมานิดหน่อยนะครับซึ่ง ผมก็เอ๊ะใจละ เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเว้ยประตูตรงเนี้ยมันจะมีความแบบเหลื่อมๆอ่ะเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ มันจะแบบไม่เท่ากันเว้ยแล้วแม่งกด E ได้นะครับนะโอ้โหเจอกับใครก็ไม่รู้ นี่ฉันอยากจะให้นายช่วยพาอะไรนะเจ้าดูเหรอโอ้โหอันนี้เป็นตัวดีนะครับนะ พาเจ้าดูออกมาจากห้องใต้ดินหน่อยนะแล้วก็ระวังด้วยล่ะเจ้าบู มันยังมีชีวิตอยู่โอ้โหชื่อแม่งสับสนมาก จะดูจะบู อ่ะโอเคแต่ว่าเราก็น่าจะต้องให้อาหารมันก่อนเหมือนเดิมถูกไหม
The next day.
โอ้โหนี่เราจะต้องมาหนีมันอีกรอบเหรอวะเนี่ยเฮียเอ้ยคือมันออกได้เลยปะวะ ไหนรอบนี้ กะจะแอบลักไก่ออกนะครับนะ สรุปก็คือผมต้องมาเล่นซ้ำอีกรอบนะ แต่ว่าโอเคได้อยู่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  เดี๋ยวม้วนไปม้วนไป โอเค ทีนี้แล้วก็เปิดเตาเหมือนเดิมนะครับนะ เดี๋ยวมึงเลี้ยวทางไหนมึงเลี้ยวทางไหน จึ๊บ นี่ติดปืนติดปืนตรงนี้ รอออกมาครับ เรียบร้อยมึง ตายครับทีนี้ก็ออกจากบ้านใช่ไหมออกจากบ้านเหมือนเดิมนะครับนะแต่ว่าเจ้าไอตัวสีฟ้าเนี่ยเขานี่ไง ปกติออกมาแล้วมันจบเลยครับแต่ว่ารอบนี้ไม่จบว่ะ โอเคเราลง basement นะ basement น่าจะอยู่แถวแถวโอ้โหตรงนี้เลย เข้าไปเลยครับ คือเราต้องไปเอาใครนะ กูลืมแล้วเนี่ย ดูครับตัวดีนะ D O U ดู ไปเอาเจ้าดูมาวางบนหมอนนี่ อยู่ไหนเอ่ยเจ้าดู ไหนวะ เฮ้ย ใครอะใครอะใครอะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวกูว่าอันเนี้ยไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ <laughs> ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เดี๋ยว ตรงนี้ safe zone ไหมเนี่ย
Nope.
What the fuck เดี๋ยวกูถามจริงกูถามจริงกูถามจริง เอาละฮะทีนี้ก็จงจำไว้ว่าแม่งไม่มี safe zone ใดๆทั้งสิ้น เอาละ เหมือนกูได้ยินเสียงว่ะ เหมือนว่าเราจะต้องไปที่ประตูอันถัดไปแล้วครับ เดี๋ยว <laughs> มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคโอเคโอเคเจอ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  จึ๊บอุ้ยทำไมมันเป็นใยแมงมุมงี้วะ โอเคฮะกุญแจสีขาว อุ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลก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 ชิบหายแล้ว โอ้ holy shit go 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 ไอเชียเอ้ยกูไม่อยากจะเล่นใหม่แล้ว โอเคไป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 หยิบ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  หยิบดีวะ เฮ้ยเดี๋ยว แม่งจิ้มไม่โดนสักทีเปรตเอ้ย โอ้โห มันเปิดกี่ประตูวะเนี่ยถามจริง จึ๊บ โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ย ตรงไหนอะ เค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  สีแดงสีแดงเอ้ย อยู่อันข้างๆนี่เลย ข้างๆนี่เลยสีแดง จึ๊บ สีเขียวอีกเหรอ แม่งไม่จบไม่สิ้นจริงๆ กี่อันวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยตัวเขียวตัวเขียวตัวเขียว อุ้ยไอ้นี่เหรออันนี้คือดูเหรอ อย่านะอย่านะอย่านะ มันกลับทางไหนก่อน นี่ไงโอเคโอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เอ้ยเดี๋ยววางดีๆ บนหมอน โอเคเฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากนะที่พาเจ้าดูกลับมา อุ้ยเอ้า วัดมึงจบแล้วมึงก็เตะกูทิ้งอย่างนี้เนี่ยนะ